สวัสดีครับมื้อนี้ครับมากินมาม่านี่ครับ บ่รู้ว่าสิเผ็ดขนาดไหนเนาะต้องลองดูเนาะครับ ก่อนสิกินก็ นี่ครับ เฮ้ย มีแห้งครับ โอ้คำแรกก็จี๊ดขึ้นแล้วครับ โอ้ สมคำล่ำลือครับ โอ้เสมอบ่ละนอนเนาะ อากาศก็ร้อนครับ สารคามนี่ร้อนครับมากินอันนี้ลงอู้หนักคักไปอีกอะ พออยากกินไข่ลงนะครับ โอ้ โอ้เผ็ดครับ มันครับปลาเกณฑ์แตกแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลย สมคำลำลือครับ เอาถึงครับถึงสะอึกเลยครับ โอ้น้ำผมเป็นคนกินเผ็ดเด้ เจออันนี้เข้าไปเนี่ย น้ำตาแตกเลย นี่เพื่อพี่เพื่อน้องครับ จัดหนักๆเลยครับ สุดยอด มึงครับ มึงเฮีย มึงครับโอ้ ปาก เผ็ดอีหลีครับ สงครามหนังดีเลยครับ เห็นบ่าวเฒ่ากินก็อยากกินนำเพิ่นนะ โอ้ข่อยยอมรับเจ้าอีหลีข่อยบ่ไหวบ่าวเฒ่าสุดยอดอีหลีเจ้า โอ้ ผมก็บ่ไหวครับ เผ็ดแฮง สุดยอดครับไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube นะครับช่องใหม่นะครับ ฝากติดตามให้มันได้1,000ไลค์เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็น กำลังใจเนาะ กำลังใจเฮ็ดงานต่อไปนะครับทำงานต่อไปนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สภาพหลังกินครับ โอ้ สุดยอดอีหลี เผ็ดคักครับ ไม่ไหว สองห่อนะครับ ไม่ไหวอีหลี ต้องยอมเขาครับ เผ็ดคักอีหลีไหวเช้าแล้วครับเมื่อกี้ แต่ แก้เผ็ดครับ โอ้สุดยอดครับอันนี้ สุดยอดดี ยอมรับครับเมื่อไหวถึงกับไห้ครับมันขี้มูกน้ำตาไหล ประเกนแตกแล้วโอ้ ไว้ทำนี่เนาะพี่น้องทรมานครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ